สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่อง YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางช่องจิตตโล family นะคะ มีช่องใหม่น้องใหม่นะคะของ YouTube มาแนะนำนะคะ เป็นช่องไลฟ์สไตล์นะคะ เด็กๆสองคน น้องออโต้และน้องอะตอมค่ะ น้องออโต้นะคะอายุ 8 ขวบและน้องอะตอมอายุ 7 ขวบค่ะบุรีรัมย์วันนี้นะคะน้องออโต้อะตอมได้เริ่มทำคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวจิตตโลของเราด้วยนะคะ เราสัญญานะคะว่าเราจะทำคลิปดีๆนะคะ เป็นคลิปของเด็กๆนะคะไลฟ์สไตล์ของเด็กน้อยนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไลฟ์สไตล์อาจจะแตกต่างกับเด็กในเมืองนะคะไลฟ์สไตล์ของเราก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักระหว่างครอบครัว ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกิจกรรมของน้องออโต้และน้องอะตอมนะคะ ในกิจกรรมต่างๆ ที่น้องได้ทำในแต่ละวันนะคะ เราจะพยายามอัดคลิปนะคะทำคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักนะคะ เพื่อถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องออโต้อะตอมและครอบครัวจิตตโลของเราด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องออโต้อะตอมนะคะ ในการทำคลิปใหม่ๆ ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ